เรื่องของโมเดลในการสร้างแบรนด์กาแฟยะลา ซึ่งเขาใช้แบรนด์ที่ชื่อว่า kirikhet นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า สำหรับคนพื้นถิ่นนะที่เขาลุกขึ้นมาทำเพื่อท้องถิ่นตัวเองนะ กาแฟยะลาจะไปสู่สินค้าที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แค่ไหนอย่างไรไปพูดคุยกับคุณสุภรณ์ด้วงดีกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด Southern Agriculture Product ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภรณ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณน้องนาถครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการวันนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณยินดีเลยครับ
ค่ะเออเท่าที่เคยได้ยินมาในยะลาเนี่ยที่มีชื่อเสียงก็คือจะเป็นส้มโชกุนใช่ไหมคุณสุภรณ์
ใช่ครับทรงโชกุนทุเรียนทุเรียนก็ดังนะครับ
แล้วก็ ทุเรียนก็ดังแล้วก็อ่า ถ้าเป็นเบตงก็อยู่ในจังหวัดยะลาเหมือนกันไก่เบตงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ค่ะ
อ่า ไก่เบตงผักน้ำพวกนี้นะครับ อ่านี่ของ
ใช่ค่ะ
ของยะลาหมด
ค่ะ ใช่ใช่แต่ทีนี้กาแฟเนี่ยยังได้ยินชื่อค่อนข้างน้อยเลยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่บอกว่าอยากจะสร้างแบรนด์กาแฟยะลาให้เกิดในโอ้โหจากไปจากเมืองไทยเราอาจจะไปสู่โกอินเตอร์ก็ได้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยโมเดลนี้ค่ะค่ะ
ครับคือคือยะลาเนี่ยครับคือ อ่าสมัยก่อน ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดในช่วงนั้นนะครับคือ เมื่อก่อนเนี่ยไอ้ยะลาเนี่ยจะปลูกกาแฟมาก นะครับ โดยเมื่อก่อนที่ที่อำเภอธานโตตำบลคีรีเขตนะครับซึ่งเป็นชื่อของเราเลย เราเราจะปลูกที่ตำบลคีรีเขต
คีรีเขตเป็นตำบลใช่ไหมอยู่อำเภอธานโตอะค่ะ
อำเภอ ใช่ครับใช่ครับ เป็นตำบลหนึ่งเป็นภูเขาอยู่ติดกับ ชายแดนมาเลเซียเลยนะครับตรงนั้น อยู่เทือกเขาสันกาลาคีรีครับเป็นแหล่งปลูกกาแฟมา
ค่ะ อืม อืม
สามสิบปีแล้วนะครับตรงนั้น อ่าก็แรงแรงบันดาลใจตรงนี้ก็คือว่าหนึ่งที่ได้นั่งคุยกับชาวบ้านตอนนั้น ช่วง อ่า ยางราคาตกต่ำ ก็นั่งคุยกับ นายกเทศมนตรีนครยะลาคุณพงศักดิ์ยิ่งจนเจริญนะครับ
อืม ค่ะเป็นเป็นนายกเทศมนตรีที่อยู่คู่จังหวัดยะลาเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับก็
ค่ะ
ก็เป็นคนที่ว่า บริหารอยู่ในเขตเทศบาลแต่ว่าต้องดูแลชาวบ้านทั้งจังหวัดยะลาเพื่อ คือคือตอนยางราคาตกต่ำนายกก็นั่งดู จี ดี พี รายได้ต่อหัวของของชาวบ้านมันลดลงเยอะ
ค่ะ
ก็เลยมีแนวความคิดนายกว่าเอ้ยทางนี้สมควรจะส่งเสริมปลูกกาแฟหน่อยเพราะว่าของเรานี่ปลูกก่อนที่ชุมพรเองนะครับยะลาเมื่อก่อน
อืม
อ่าเพราะกาแฟนี่มันนำเข้ามาจากอินโดมาเลมันจะเข้ามาทางยะลาทางเนี้ยแล้วก็
ค่ะ
ก็เลยมีความคิดว่าเออโอเคต้องปลูกกาแฟแล้วก็ การส่งเสริมปลูกต้องทำไงของของเราคือในฐานะหน่วยงานเอกชนเนี่ยนะ
อืม
เราก็ต้องคิดเป็นระบบให้เรียบร้อยว่าส่งเสริมปลูกแล้วเราต้องดูแลเขารับซื้อเขาต้องประกันราคาเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยก็เลยคิดเป็นสูตรว่าโอเค
อืม
กาแฟยะลาก็ก็พอเราเริ่มปลูกส่งเสริมตั้งแต่ปีหกสิบ
ค่ะ
โดยโดยทางเราคีรีเขตนี่ซื้อต้นพันธุ์แจกประมาณล้านกว่าบาทตอนนั้นประมาณสักหกหมื่นต้นห้าหกหมื่นต้น
ก็คือเป้าหมายอยากให้
ครับก็
ชาวบ้านได้มีพืชตัวใหม่นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ของจังหวัดยะลาอืม
ครับผมแล้วก็เป็นเป็นรายได้เสริม
อืม
เป็นรายได้เสริมจาก
อืม
อ่า สมมติช่วงนี้มัน
ยางพารา
ยางยางราคาตกต่ำตอนนี้คือที่เขาปลูกเยอะก็คือทุเรียน
อืม
พอปลูกทุเรียนเยอะ ก็เราส่งเสริมเป็นอ่า พืชเสริมในสวนทุเรียน ก็ไปปลูกในสวนทุเรียนได้ แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็มันจะได้
ดีก็ได้ เราได้สองสอง product เลยเนาะได้ทั้งทุเรียนได้ทั้งกาแฟเลย
อ่าใช่ครับ
อืม
พอทุเรียนจะเก็บหมดประมาณเดือนกรกฎาโดยประมาณกรกฎาสิงหา
อืม
กาแฟก็จะเก็บประมาณพฤศจิกาธันวาช่วงหน้าครับอ่าก็
ค่ะ
ก็มันจะเป็นรายได้เสริมแต่อาจจะในช่วงนี้คือคือคือ มันจะลำบากนิดพอ พอทุเรียนราคาดี ก็การการดูแลกาแฟอาจจะลดลงไปนิดนึงแต่ว่า
อ่า ค่ะ
แต่ว่าคือกาแฟยะลานะเราส่งไป test ไปให้เขาชิมซึ่งเป็นพันธุ์โรบัสต้า
ค่ะ
นะครับก็ก็คือนักวิชาการในลงมาดูแลช่วยดูแลบทนายกสมาคมกาแฟทุกคนคือเขาสนใจว่า ยะลา ปลูกกาแฟ คือคือเขาไม่รู้แต่พอพอตอนหลังพอปลูกคือทุกคนสนใจกันมากหน่วยงานราชการอะไรก็ลงมาหมดนะครับ
อ๋อก็คือเขาก็อยากจะสนับสนุนการทำงานตรงนี้เหมือนกันนะคะเอ่อคือว่าว่าเป็นการบูรณาการกันในภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานราชการกรมวิชาการเกษตรก็มาด้วยอะไรอย่างนี้นะก็ผลผลิตอะไรต่างๆดีใช่ไหมคะตอนนี้ปลูกไปในพื้นที่ประมาณสักเท่าไหร่ได้ละคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เท่าที่ส่งเสริมตอนตอนครั้งแรกปลูกประมาณสักห้าหกหมื่นตั้งก็โดยเฉลี่ยประมาณสักสองร้อยเก้าสิบกว่าไร่
อืม
ร้อยเก้าสิบกว่าไร่แต่ว่าผลผลิตก็ยัง ยังไม่เยอะถ้าเป็น กาแฟสารก็น่าจะอยู่ประมาณปีสักสองตันสามตันไม่เยอะยังไม่เยอะ
อ๋อยังไม่เยอะนะคะเป็นเริ่มต้นเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเมื่อห้าหกปีที่ผ่านมานะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะแล้วก็ปลูกพันธุ์กาแฟพันธุ์เดียวก็คือโรบัสต้าทำไมโรบัสต้าถึงเหมาะ
ครับ
กับ
โร
พื้นถิ่นในยะลาคะ
อ่าโรบัสต้าที่ที่ที่เหมาะก็คือว่าหนึ่ง ความสูงมันก็ไม่มากนะครับ อ่าก็คือแล้วก็มันเป็น เชิงเขาน้ำไม่ขัง
อืม
คือ โรบัสต้าที่นี่คือรสชาติมันจะเด่นแล้วก็ผลผลิตมันจะดีที่ที่ยะลา ก็เลยเราเราส่งเสริมปลูก อ่าพันธุ์โรบัสต้า แต่โรบัสต้าเราที่ส่งไป test แล้วนะครับ ก็คือเป็น เป็นโรบัสต้าที่เอ่อมีความ อร่อยไม่มีมีรสชาติดีมากนะครับ คือหลายหลายคนที่ได้ชิมก็บอกโอ้
อ่าฮะ
ผมเคยส่งไปให้รุ่นน้องที่เรียนวิศวะที่มชก็ทำกาแฟอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เขา ส่งไปให้สองสามกิโลเขาโทรมาถึงบอกพี่พร เอ้ โรบัสต้ายะลานี่สุด สุดสุดทุกโปรไฟล์ที่คั่วคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเขาบอก นักชิมพวกเซียนกาแฟทั้งหมดที่นั่นเขาบอก บอกพี่พรเลยไม่ต้องปลูกอาราบิก้า ปลูกโรบัสต้าพันธุ์นี้แหละที่ยะลาเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ใช่
มันทั้งมีความ
เรียกว่า
มีทั้งความหอม
เรียกว่าสู้ได้นะโรบัสโรบัสต้าสู้อาราบิก้าได้แล้วนะที่ผ่านมาคนมักจะบอกว่าแหม
เข้ม
เออคืออาราบิก้ามันจะหอมกว่ามันจะแบบคุณสมบัติตัว body อะไรต่างๆเหมือนจะแบบดีกว่าอะไรเงี้ยคุณสุภรตอนนี้ ตอนนี้ถือว่า defend ได้แล้วใช่ไหม <laughs> ว่าอาราบิก้าก็ก็หอมเหมือนกันใช่ไหมอร่อยเหมือนกันเออ
อ่า ได้ครับ อร่อยอร่อยหอมนะฮะเพราะว่าของเราเนี่ยคือ แถวนี้ที่อ่าเราปลูกในสวนทุเรียนส่วนมากจะมีคือกาแฟเราไปปลูกตรงไหนรสชาติมันจะออกไปทางแนวนั้น คือการซึมซับของกาแฟพวกนี้นะ
อ๋อ
กลิ่นเกสรของดอกไม้อะไรพวกเนี้ยอ่ามันจะซึมซับภายในกลิ่นกาแฟ
ค่ะอ่าฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยครับครับผม
อืม อืมอืม
ก็ หลายๆคน
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยคุณคุณสุภรณ์ว่าเอ่อโดดความโดดเด่นของตัว Body Robusta ที่ kirikhet ทำอยู่ที่บอกว่าโอ้โหส่งไปให้ประมาณคอกาแฟอะไรชิมแล้วมันโอ้โหแบบดีมากเลยอยากให้อธิบายหน่อยว่ามันมีความโดดเด่นยังไงนะคะ
โดดเด่นก็คือว่าของเราเนี่ยมันจะอยู่เขาบอกว่าอยู่ในกลุ่ม brown sugar กลุ่ม brown sugar ก็จะมีพวกคาราเมลพวก honey
อ่าฮะ
เมเปิลมันเป็น คือจริงๆโรบัสต้าจะจะไม่อยู่ในกลุ่มนี้นะแต่ว่าของยะลาเนี่ยจะอยู่ในในกลุ่ม brown sugar ก็เรียกคือเนี่ยจะมีกลิ่นพวกเนี้ยกลิ่นผลไม้
ซึ่งอันนี้ ซึ่งอันนี้อธิบายได้ว่ามันมาจากอะไรคะที่ว่าได้ผลดีขนาดนี้คือ
มันอย่างนี้ก็คือว่าที่นี่มัน ผมเคยถามนักวิชาการว่าเอ๊ะทำไมของเรามันมันดีเขาบอกพอเขามาดูพื้นที่นักวิชาการเกษตรกรมวิชาการเกษตรลงมาก็บอกว่า
ค่ะ
ยะลานี่ หนึ่งดินดีแล้วนะฮะ สองเขาถามว่าอากาศที่นี่ยังไงบอก โดยเฉลี่ยทั้งปีไม่เกินสามสิบองศาที่ทางโตนะ
อากาศดีด้วยนี่เอง
ดีด้วยครับก็คืออากาศจะค่อนข้างเย็นกลางคืนนี่ถ้าอยู่ทานโตนี่ไม่ต้องติดแอร์เลยนะฮะกลางคืน
อากาศเย็นสบายธรรมชาติเนาะ
ครับ เย็นจะอยู่ประมาณยี่สิบยี่ประมาณยี่อยู่เฉลี่ยเอาโดยประมาณยี่สิบห้ากลางคืนไม่เกินยี่สิบห้าอยู่ประมาณเนี้ย อากาศดีครับก็เลยทำให้
อ่าฮะ ก็คือดินดี ดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มีปัจจัยคะ
คือทำเลยทำให้กาแฟพวกผลไม้อะไรก็รสชาติดีนะครับทางนี้อ่านั่นแหละนี่นี่คือคือจุดเด่นของยะลา
อ่า
ดินดีอากาศดี
อืม อืม
ทำให้ทุกอย่างมัน
ทีนี้ พอคั่วก็คือพอไปผ่าน process มันอยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ process
ใช่ก็คือว่าการทำ process ก็คือ อ่าก่อนเราทำก็จะมีการแนะนำว่าเออการทำ คือส่วนสำคัญที่จะทำให้กาแฟอร่อยนะ มันเริ่มต้นจากหนึ่งการปลูก การปลูกพื้นที่ปลูกอากาศ
อ่าฮะ
แล้วก็ต่อไปก็คือการ
อืม
process คือตั้งแต่การเก็บ
อืม
การการเก็บเชอรี่ลูกแดงๆของกาแฟนะก็คือว่า ให้เลือกลูกแดงๆเราจะไม่ทำเป็น mass เหมือนที่เหมือนที่ชุมพรก็ได้รูปติดเขียวด้วย อ่าแต่ของเราชาวบ้านเลยว่าเอาลูกแดงหมดนะ
อืม
แล้ว process แต่ของเราที่ที่ทำตอนนี้คือทางใต้มันค่อนข้างเสียเปรียบทางเหนือนิดหนึ่งเพราะว่ากาแฟมันจะออกช่วงพฤศจิกาธันวาซึ่งเป็นหน้าฝน
ค่ะ อ๋อค่ะมันยังไง
อ่าเราจะทำอ่าเราจะทำแบบ honey แบบ honey ก็คือว่าการเก็บ
อืม
ลูกเชอรี่แดงๆเอามาหมักแล้วก็มันก็ ตากทั้งตากทั้งเปลือกนะก็ทำจากเกิดความหวานจากเอ่อ
อืม ค่ะค่ะคือ process ก็
จากจากเปลือก
step แรกก็คือว่าจะต้องเก็บเฉพาะผลที่เป็นสีแดงสีเขียวเลยเอาหลีกไปนะคะ
ใช่ ครับ
process ต่อมาเลยนะคะ
ใช่ แล้วเสร็จต่อมาก็คือของเราทำว่าโรค wet process wet process ก็คือ เราเก็บกาแฟมาลูกแดงๆแล้วเรามาสีเชอรี่ออก
อ๋อค่ะ
สีเชอรี่ก็คือว่าเอาเปลือกแดงๆออกเหลือกะลา
อ่า
พอเหลือกะลาปั๊บเราก็ หมักน้ำไว้ประมาณสี่แปดชั่วโมง นะครับ
ค่ะ
สี่แปดชั่วโมงแล้วก็เราก็
อ่าฮะ
เอาขึ้นมาตาก
อ่า
ตากพอตากแดดแบบ พอเราเสร็จเราวัดความชื้นไม่เกินสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็จะเก็บกาแฟนี้ไว้อย่างน้อยแปดเดือนอีก
แปดเดือน
ในรูปกะลา ใช่ใช่ครับ นี่คือคือการ process ตรงนี้ที่ทำให้กาแฟดีต้องทำอย่างเงี้ย นะครับ
อ๋อ
อ่าแปดเดือนเราเก็บไว้แปดเดือนแล้วก็ค่อยเอามาสีกะลา แล้วก็เอาไปคั่ว เนี่ยคือขั้นตอนขั้นตอนของ
แต่ตอนคั่วตอนคั่วก็ต้องมีเคล็ดลับอีกใช่ไหมคะ
การคั่วก็ต้องมีว่าเออเราจะคั่วแบบไหนอ่าคั่วคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม
เออค่ะ
อ่าพวกนี้เราก็ การคั่วก็ต้องไปเรียนรู้อีกเรียนวิธีการคั่ว คือ กาแฟถ้าทำให้ดีนะเราต้องมีความรู้ทุกขั้นตอน
โอ้
เริ่มตั้งแต่การปลูกการ process การคั่ว เนี่ย
อืม
นี่คือคือการทำกาแฟผมก็
อืม
ในช่วงสี่ห้าปีนี้มาผมก็มามุ่งมั่นเรื่องกาแฟเพื่อที่จะพัฒนากาแฟยะลา
ค่ะ
ให้ ให้ได้ไป ดังไปทั่วประเทศอย่างนี้ครับ แล้วก็ได้ช่วยส่งเสริมชาวบ้านให้มีรายได้
อืม
ครับ
อืมค่ะนะคะก็เรียกว่า process เป็นเรื่องสำคัญนะคะในการที่จะได้กาแฟอร่อยหรือไม่อร่อยนะแล้วก็คุณสุภรณ์ก็ยืนยันว่า โรบัสต้าไม่แพ้อาราบิก้านะคะ
ครับไม่แพ้ครับ
ความหอมอร่อยเหมือนกัน
ครับครับไม่ไม่แพ้กับ
แต่ว่ามันจะมี นำหน่อยใช่ไหมโรบัสต้าเนี่ย
อะไรนะ
คือจะมีรสขมนำหรือเปล่าคะ
อ่ามันอย่างนี้
ค่ะ
เรียกว่าความเข้มข้นมันจะมากกว่าโรบัสต้า
เข้มข้นกว่า
เข้มข้นเข้มข้นก็คือมันมันไม่ใช่ขมนะคือการขมนั้นมันคือการคั่วไหม้แต่เข้มข้นเข้มข้นคือเป็น
อืม อ๋อ
เป็นพันธุ์ของโรบัสต้าคือความเข้มข้น
ค่ะ
อ่าครับก็คือของเรานี่เหมาะสำหรับแบบใช้ทั้งกาแฟเย็นกาแฟร้อนได้หมด
อืมฮึอืม
แต่โรบัสต้าถ้าเอออาราบิก้าถ้าถ้าเรามาทำกาแฟเย็นส่วนมากก็ถ้าจะให้เข้มข้นก็คือว่าก็ต้องเอาโรบัสต้า ผสมเข้าไป
อ๋อ
อ่าต้อง blend ต้อง blend ต้อง blend ก็เรียก
อ๋อไม่งั้นก็คือถ้าเกิดใช้เฉพาะอาราบิก้านี่กาแฟมันจะยังไงอะรสชาติมันจะไม่เข้ม
จะไม่เข้มข้นอ่าจะไม่เข้มข้นนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือ
อืม
จริงๆโรบัสต้าก็คือผลผลิตต่อไร่มันจะสูงกว่าอาราบิก้า
ค่ะนะคะ
ครับผลผลิตต่อไร่ก็สูง
ซึ่งซึ่งจริง ก็เป็นเป็นพันธุ์กาแฟที่เหมาะกับเอ่ออากาศและก็ดินของภาคใต้ใช่ไหมคะความสูงไม่ต้องสูงมากเหมือนอาราบิก้าที่ส่วนใหญ่ต้องปลูกบนดอย
พื้นที่ นะครับ ครับต้องปลูกไอ้นั้นต้องปลูกที่ความสูงเกินหกร้อยเมตร
อืม
ครับ
ค่ะค่ะอ่ะทีนี้คุณสุภรณ์ไม่ได้ทำแค่ process เอ่อคั่วแล้วก็บรรจุขายเป็นถุงที่วางอยู่ข้างหลังนั้นเนาะ
ครับ
ทำร้านแอร์ด้วยคาเฟ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเราเราต้อง
อ่า
ทำเป็นร้านต้นแบบ เป็นเป็น คาเฟ่ของคีรีเขตไว้ด้วย
อืม
บรรยากาศให้เข้าให้ ดูดีมีที่จอดรถแล้วบรรยากาศน่านั่งเราก็ทำไว้ที่ยะลาตอนนี้
ค่ะ
ครับ
อืม คือหมายความว่าอยากให้อยากให้เป็นโมเดลที่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไปที่ตัวคาเฟ่เลยให้ให้ชาวบ้านให้พี่น้องสามจังหวัดสี่จังหวัดภาคใต้ได้เห็นเลยว่า
ตอนนี้ก็ ครับใช่
มันเกิดขึ้นได้จากกาแฟโรบัสต้าใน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 ภาคใต้นะเพราะว่าจะไปมีความเชื่อว่าโอ้โหแบบมันต้องเอ่ออาริอาราบิก้าเท่านั้นถึงจะดีเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะล้มล้างความเชื่อตรงนั้นไปได้เหมือนกันนะสำหรับกาแฟยะลาค่ะเล่าต่อเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับก็ก็คือเนี่ยเราเราก็พยายามทำพวกนี้ก็ เราก็ได้มี ก็เริ่มลงครัวแล้วตอนนี้เราก็ทางพวกอย.ทางสาธารณสุขอะไรก็มาช่วยช่วยทำเพราะว่าเขาเห็นความสำคัญพาณิชย์จังหวัดอะไรก็ลงมาหมดตอนนี้มาช่วย ช่วยกระจายสินค้าแนะนำสินค้าตอนนี้นะฮะก็ก็คือหน่วยราชการก็สนใจเราก็โอ้ดีใจมากที่ว่า
ค่ะ
สาธารณสุขก็จะเตรียมจะทำ จี เอ็ม พี อะไรพวกเนี้ยแต่มันจะส่งต่างประเทศได้
อ๋อ
อ่าเราเรา
คือเป้าหมาย ก็คือจะส่งต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ส่งต่างประเทศก็ต้องมี จี เอ็ม พี อะไรพวกเนี้ย
อืม แล้วในส่วนของ เอ่อพฤติกรรมคนใต้หลังจากที่เปิดเปิดเปิดเป็นคาเฟ่แล้วอ่ะคนใต้
ครับ
บ้านเราเนี่ยเขาชอบกาแฟแบบไหนคะ
อ่าบ้านเราทางใต้ส่วนมากจะชอบแบบเข้มข้นเข้มข้นก็เรา ก็คือการคั่วแบบค่อนข้างเข้ม พวกนี้คือ คือทางใต้ก็เมื่อก่อนก็กินก็เรียกอะไรกินโกปีโกปีรู้จักไหม
ตอนเช้าไปโกปีเนาะใช่ใช่
อ่าเพราะ อ่ามันจะเข้มข้นพอมากินกาแฟสดพวกนี้เขาก็บอกชอบแบบเข้มข้น
อ๋อ
อ่าตรงนี้ถ้าถ้าคั่วอ่อนคือ จริงๆถ้านักชิมนักชิมกาแฟอะไรก็ชอบคั่วอ่อน คั่วอ่อนมันจะออกรสชาติเปรี้ยว คือจริงๆกาแฟกาแฟจริงๆนะกาแฟที่ ต้นต้นไอ เม็ดกาแฟจริงๆคือมันจะมีรสชาติเปรี้ยวในตัว
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าคั่วอ่อนก็จะเปรี้ยวหน่อย อ่านี่นี่นักนักชิมพวกนี้คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่จะชอบรสชาติอย่างนี้
อืม อืม
อ่าแต่มัน
หมายถึงว่าเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยชอบเข้มใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยชอบเข้มอ่ะเด็กรุ่นใหม่ที่ส่วนมากที่เขามาชิมก็จะชอบพวกเนี้ยแบบ อ่าคั่วอ่อนหรือคั่วกลางๆเนี่ย
อ๋อ
ครับ แต่ถ้าคนรุ่นเก่าๆก็จะชอบเข้มข้น
ค่ะ <laughs> กินโกปีกันเลยนะคะอ่า
กินโกปีเลยครับผม นะ
ค่ะค่ะแล้วตอนนี้คือคาเฟ่ก็ได้รับผลดีแค่ไหนคะ
อ่าคาเฟ่ก็มันจะจริงๆมันมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตรงนี้คือ เราจะมีคาเฟ่แล้วเราจะมีรีสอร์ทรีสอร์ท
รีสอร์ทโอ้
รีสอร์ทอยู่ข้างหลังคาเฟ่แล้วก็บังเอิญว่าเราก็โอเคในห้องทุกห้องเราจะมีกาแฟเป็นกาแฟ drip ให้ พอลูกค้ามาพักส่วนมากมาจากกรุงเทพเยอะนะมาพักแล้วก็พอเขาได้ชิมกาแฟก็บอกโอ้กาแฟอร่อยทุกคนก็สั่ง ตอนนี้คือตลาดตลาดกาแฟ
อ๋อเป็น เป็นกลยุทธ์การตลาดอย่างหนึ่งเนอะที่เรา
ใช่ครับ
ชิมก่อนแล้วก็ติดใจก็ซื้อกลับบ้านเนี่ยนะอ่า
ซื้อกลับบ้านพออร่อยปั๊บเขาก็สั่งมาสั่งต่ออีกอย่างเงี้ย
อ๋อสั่งต่ออีกอ๋อก็คือคือคือขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะขายผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
สั่งต่ออีก ขายด้วยฮะ ครับมีเพจของ kirikhet อยู่แล้วครับคือเขาจะมีเพจก็จะสั่งครับ
อ๋อก็คือเป็น Facebook เพจชื่อ kirikhet ใช่ไหมคะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาภาษาอังกฤษครับ
อ๋อภาษาอังกฤษเนาะก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search คีรีเขตนะ
ครับ
K K I R I ใช่ไหม
เค ไอ ครับใช่ครับ
แล้วก็ K H E T คีรีเขต
อ่า คีรีเขต
อ่าเป็นเป็นชื่อตำบลในอำเภอทานโตนะคะก็หวังว่าจะเป็นแบรนด์ที่ติดชื่อเอาติดชื่อภายในประเทศก่อนเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขยายไปต่างประเทศได้ก็เรียกว่าตอนนี้
ครับ ครับ
ทำครบวงจรแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ครบวงจรแล้วครับครบวงจรตอนนี้ของเราก็ แต่พอครบวงจรปั๊บเราก็เริ่มพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาแหละเรื่องเอ่อ นะรสชาติพัฒนาพวกคุณภาพอะไรให้ดีขึ้นเรื่อยๆคือกาแฟนี่ต้องศึกษาตลอดมันหยุดไม่ได้จะมีอะไรใหม่ๆก็มาที่เราต้อง ต้องไปต่อสู้กับเขาให้ได้พวกนี้นะ
อ๋อค่ะหมายถึงยังไงคะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อย
ใหม่ก็คือบางทีเมื่อก่อนเรา อ่าเริ่มแรกๆผมก็เคยคั่วคั่วกาแฟ อ่าคนที่สอนอ่ะอาจจะ
ๆอืม
พอรู้จักเอ้ยช่วยสอนหน่อย เขาก็สอนการคั่วพอคั่วเสร็จเอ้ย ทำไมกาแฟเราไม่อร่อย แต่ก็ วันก่อนก็ส่งไปให้เขาคั่ว ดูกาแฟที่เขาบอกเอ้ยอร่อยมาก
อ่าฮะ
เลยก็ ก็ถามผู้รู้ก็บอกถ้างั้นเอ้ยคุณสุภรณ์คุณต้องมาเรียนนะเรียนคั่วใหม่ วันก่อนเลยไปเรียนไปเรียนอ่ากับ
ค่ะ
พวกระดับ ที่ได้รางวัลพวกที่มีใบ cert ได้รางวัลเลยนะ
ค่ะ
ต้องไปเรียนรู้ไหมวันละหมื่นสาม
โอ้โห
ต้องไป
ไม่ถูกเลย
เรียน เรียนคั่วอย่างเดียวอะนะ
อืม
ก็เลยกลับมาคั่ว
พูดอย่างเดียว
กลับเลยกลับมาคั่วใหม่โอ้เฮ้ยหอมจริงว่ะ
<laughs> จ่ายจ่ายไปหมื่นสามกลับมาโอเคนะคุ้มค่า
ครับโอเคเลยคุ้มค่าเลยเนี่ย คือพวกนี้เราต้องเรียนแล้วก็การ process ก็ตอนนี้มันจะมี ไม่ process ใหม่ๆบางทีอ่ะการหมักยีสต์ทำอะไรพวกนี้เนี่ยต้องไปเรียนอีก
โอ้
อ่าบางทีก็บอกอ่า คือกาแฟพอเราสีออกมาเป็นกะลาที่เราหมักคืออาจจะหมักกับ อ่าพวกผลไม้อะไรก็ได้อ่ะ
ค่ะ
เปลือกกล้วยพร้อมด้วยอะไรพวกเนี้ยอ่ะพอหมักปั๊บรสชาติมันจะเข้าเออเออรสได้รสชาติกล้วยรสชาติขนุน มันมีหลายอย่างกาแฟเนี่ยต้องต้องต้องไปเรียนการ process อีกอีกหลายอย่าง
มันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นต้องตาม ไปเรื่อยๆนะไม่มีสิ้นสุดนะคะ
ครับใช่
อ่าเหลือ เหลือสองนาทีแล้วคุยกันไปเรื่อยๆอยากให้ปิดท้ายช่วงนี้หน่อยค่ะเรื่องของแบรนด์คีริเคตนะก็หวังว่า คือที่ที่หวังไว้คือจะให้แบรนด์นี้เนี่ยคือยังไงคะคือ ติดตลาดคือวางไว้ยังไงนะคะ
คือแบรนด์นี้เราคิดว่าตั้งแต่คิดตั้งแต่ครั้งแรกผมคิดว่า ในใน เมืองไทยบ้านเรา ที่เป็นแบรนด์กาแฟดังๆจริงยังมีน้อย
อืม
อ่ายังยังมีน้อยเราคิดว่าแบรนด์คีรีเขตนี่เราจะ ต้องมีชื่อ ใน ในแบรนด์หนึ่งของประเทศไทยที่ต้องติดที่ทุกคนต้องรู้จักอ่ะ อย่างมีอเมซอนดอยช้างวาวีพวกนี้อ่ะ kirikhet ต้องดังไปถึงขนาดนั้น
ค่ะ
เพื่อเพื่อที่เราจะได้ช่วยส่งเสริมชาวบ้านให้มี รายได้เพิ่มจากการปลูกกาแฟ ก็คือถ้าอ่าพอเสร็จเราบอกอ่าถ้าของเราขายดี
อ่าฮะ
อ่าถ้าคุณทำตามวิธีที่เราแนะนำ อ่าคุณก็จะได้ราคาดีขึ้น
อืม
ก็คือเราเราจะไม่คิดว่า อ่า ไปแนะนำให้เขาปลูกแล้วเรารับซื้อเพื่อไปส่งนายทุนเราจะไม่ทำเพราะตรงนั้นราคาไม่ได้แน่ เขากดแน่เราเราก็เลยทำตอนนี้ก็
ค่ะ
จะมีพวกนี้ก็คือทางสาธารณสุขทางพาณิชย์เราบอกว่าโอเคก็สำรวจก็คืออย่างน้อยรายได้ขั้นแรกตอนนี้ ที่มีรายได้เพิ่มต่อครัวเรือนก็เพิ่มจากรายได้ปกติก็ปีละสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทแล้วตอนนี้
อืม
อ่าคนที่ปลูกกาแฟกับเราครับเนี่ยเนี่ยก็อยากให้ <coughs> ชาวบ้านได้มาทำตรงนี้เพิ่มขึ้นถ้าทำเพิ่มขึ้นก็กาแฟยะลาจะดังขึ้นผมคิดว่า ดังดังแน่ครับของเรา
ค่ะดังแน่นอนค่ะก็ยังไงสามารถที่จะทำให้รายได้นะคะของพี่น้องในจังหวัดยะลาเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยในส่วนของการปลูกกาแฟเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณสุภรณ์บอกว่าปลูกในสวน ทุเรียนก็ได้
ทุเรียน ครับ
ก็จะทำได้ได้ผลผลิตที่คู่ขนานกันไปนะทั้งกาแฟและทุเรียนก็ยังไงคีรีเคมีความฝันในการที่จะทำให้แบรนด์นี้ติดตลาดประเทศไทยที่เป็น
อ่า ใช่ครับ
national brand แบบระดับระดับระดับประเทศเนี่ยนะคะอ่าแล้วก็
อ่าครับผม
รับซื้อรับซื้อวัตถุดิบแน่นอนรับซื้อผลกาแฟแน่นอนเนาะอืม
ครับใช่แน่นอนเราก็ไป สัญญากับชาวบ้านแล้วเราส่งเสริมปลูกเรารับซื้อคุณในราคาที่มาตรฐานคือเราจะไม่กดราคา
ค่ะ
เราจะ
ค่ะ
เราจะรับประกันราคาให้เรียบร้อยพวกนี้
ค่ะ อ่า
ครับ
เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าไปดูได้นะในเพจของ เอ่อคีรีเขตนะเผื่อจะสั่งซื้อก็ราคา ขายเป็นกิโลใช่ไหมหรือขายเป็นเท่าไหร่คะแพ็กเกจละสองร้อยห้าสิบกรัมหรือเปล่า
ครับ อ่าสองร้อยสิบกรัมครับสองร้อยสิบกรัม
เออ
ใช่แล้วก็กาแฟ
ค่ะ
kirikhet ของเราเนี่ยก็จะมี อ่า ผมให้นักประวัติศาสตร์เข้ามามาเขียน ไอ้ประวัติของกาแฟยะลานะซึ่งเป็นรุ่นพี่มหาลัยเชียงใหม่ คุณวิทูลบัวแดง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่าเนี่ย เขาจะมาศึกษาแล้วก็จะไปหาพวกเอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกอันเนี้ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะ กาแฟนี่คือเออพระเจ้า
สายมู สายมู ตัก
เขาก็เลยบอกอ่าเนี่ยเขาก็ทำให้ว่า ย้อนรอยยะลา ก็คือว่าเขาก็จะบอกว่า กาแฟ kirikhet มาไงก็ก็บอก บนเส้นทางความหลากหลายแห่งธรรมชาติ ชีวิตและวัฒวัฒนธรรมจากปลายด้ามขวาน จากฟากฟ้าสู่สายน้ำซึมซับความอุดมสมบูรณ์จากผืนป่า
เออ
ขุมทรัพย์ไพรเหนือเทือกเขาสันคลาคีรี ทุกหยาดหยดสดกันเป็นตำนานเมล็ดพันธุ์สีทองคำร่ำรวยด้วยกลิ่นอายสายใยรัก
ได้
เข้มข้นบริสุทธิ์ดุจเทวาประกาศิต อมฤตแห่งสยามประเทศคีรีเขตกาแฟ
โอเค <laughs> ได้เดี๋ยวไว้ขอมาอ่านตอนนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณสุภรณ์เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับผม ได้ ครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ